สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เป็นพีทาโกรัสคาบที่2นะครับก็เป็นการทบทวนสูตรพีทาโกรัสและการเขียนสูตรจากรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้ ก็วันนี้นะครับก็เป็นการเรียนออนไลน์ครั้งที่2ของเรานะครับ ซึ่งก็จะมีเรื่อยๆ มีครั้งที่3ครั้งที่4 บทนี้จะมีทั้งหมด10 part นะครับ10 คาบประมาณนั้น ก็ฝากนักเรียนชวนเพื่อนๆ ที่อยู่ม.2 ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นนักเรียนโรงเรียน ปักธงชัยประชานิมิตของเรานะครับ อาจจะเป็นโรงเรียนอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ ครูด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นการทบทวน เราก็มาทบทวนจริงๆนะทบทวน ลองตอบคำถามดูนะฮะคำถามอันนี้สำหรับนักเรียนที่อาจจะเคยได้เกรด 1.5 มาก่อนนะครับ ด้านใดต่อไปนี้คือด้านที่ยาวที่สุดของลูกสามเหลี่ยมมุมฉากเราเคยผ่านหูผ่านตามาแล้ว ตอบเลยครับ โอเค นั่นก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ถูกไหมถ้าถูกก็ดีใจด้วยนะครับ ถ้าไม่ถูกก็เดี๋ยวรอข้อต่อไปนะครับ ข้อที่2นะครับก็สำหรับคนที่เคยได้เกรด 2.5 มาก่อนแล้วกัน มีรูปสามเหลี่ยมมาให้นะครับ รูปสามเหลี่ยมอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ จะมีมุม A มุม B มุม C มีช้อยให้เลือกด้วย ข้อใดต่อไปนี้คือสูตร พีทาโกรัสที่ถูกต้อง ลองคิดนะครับ คิดอยู่ที่บ้านแล้วลองตอบดูว่าถูกหรือเปล่า ครูไม่รู้ว่าเราคิด หรือตอบข้อไหน แต่ว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกัน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบ คอควาย ถูกไหมครับ โอเค นะครับ ถ้าไม่ถูกก็ยังมีข้อต่อไปนะครับ รูปนี้กำหนดสามเหลี่ยมมุมฉากมาให้ แล้วก็กำหนดเป็นด้านมาให้ มีด้าน x ด้าน y ด้าน z นะครับ สำหรับคนที่เคยได้เกรด1มาก่อน โอเค มาดูซิเราจะตอบถูกไหม ภาพข้อใดต่อไปนี้คือสูตรพีทาโกรัสที่ถูกต้อง เห็นปุ๊บตอบปั๊บนะครับ เห็นปั๊บตอบปุ๊บ ผิดปั๊บไม่ใช่ดิ ต้องถูกเลยนะ อันไหนครับกขคงครับ เลือกครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องไหมโอเค ถูกต้องนะครับ คราวนี้มีของแถมมาให้ดู ของขวัญมาให้ดู เป็นโมเดลพีทาโกรัส โมเดลก็คือแบบจำลองที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาเพื่อพิสูจน์บางสิ่งนะครับ และวันนี้เป็นโมเดลพีทาโกรัส นั่นหมายความว่าก็คือเขาสร้างแบบจำลองขึ้นมา จากวัสดุต่างๆ เพื่อพิสูจน์ให้เราเห็นภาพ ของสูตรพีทาโกรัสได้ชัดเจนขึ้นนะครับ สำหรับโมเดลตัวแรกเลยให้ดูตัวนี้ หาก่อนนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของประเทศไหนไม่รู้ Pythagorean Theorem เห็นไหมฮะมันจะมีรูปสามเหลี่ยมนี่เป็นกราฟิกดีของเขานะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านนี้คือด้านประกอบมุมฉากก็คือด้าน A อันนี้ก็เป็นด้านประกอบมุมฉากคือด้าน B อันนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้าน C นะครับ จากนั้นเขาก็กำหนดขึ้นมาเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับทั้ง3รูปเลย สี่เหลี่ยมอันนี้คือ A ยกกำลังสองนะครับก็คือ A คูณ A เป็น A ยกกำลังสองเป็นพื้นที่นะครับพื้นที่ อันนี้ก็เป็นพื้นที่เหมือนกันเป็นพื้นที่ของ B คูณกับ B นะครับด้านคูณด้านเป็น B ยกกำลังสองอันนี้ก็เป็นพื้นที่ C ยกกำลังสอง คราวนี้เรามาดูว่าเขาจะทำอะไรให้เราดูนี่คือโมเดลแบบจำลองพิสูจน์สูตรพีทาโกรัสนะครับลองดูนะครับ โอ้โหจะเห็นได้ว่า สี่เหลี่ยม สองสี่เหลี่ยมเนี่ย ที่มีลูกหินหรือลูกเหล็กใช่ไหมลูกเหล็กใช่ไหม หล่นมาอยู่ในช่องใหญ่เต็มหมดเลยนั่นหมายความว่า นี่ก็คือ A ยกกำลังสองก็คือสี่เหลี่ยมอันเล็กบวก B ยกกำลังสองคือสี่เหลี่ยมอันกลางนะครับซึ่งก็เล็กสุดอะบวกกันจะกลายเป็น C ยกกำลังสองก็คือสี่เหลี่ยมอันใหญ่โอ้ง่ายนะครับ ต่อไปนะครับโมเดลต่อไปเป็นโมเดลอันนี้ดูของ ไม่รู้ประเทศไหนนะแต่ว่าคุณครูคนนี้เป็นครูผู้หญิงนะครับ ทำให้เราดูเขาใช้อะไรดูเอานะฮะ ใช้น้ำเป็นแอลกอฮอล์ด้วยนะฆ่าเชื้อโควิดได้อย่างดีเลยนะครับ เต็มพอดีไหมเต็มไหมเต็มโอ้โห ไหนลองทำกลับสิ อ้าวฟังรู้เรื่องด้วยโอเคทำกลับสิโอเคลองดูได้เปล่า จะกลับมาเต็มทั้งสองฝั่งเหมือนเดิมไหม เนี่ยฮะเขาใช้น้ำในการพิสูจน์สูตรพีทาโกรัสนะครับเป็นโมเดลแบบจำลองนะที่ทำจากน้ำ ไปมาดูอันที่3นะครับ อันนี้ น่าจะเป็นแถวลาตินบราซิลหรือเปล่าเป็นเม็ดกาแฟหรือเปล่านะครับเม็ดกาแฟอันนี้ภาษาลาติน นะครับไม่รู้ภาษาโปรตุเกสหรือภาษาสเปนนะฮะดูนะครับ มาดูอันสุดท้ายอันที่แบบ ลงทุนไม่เยอะมาก ดูนะครับ จะเห็นได้ว่า ทางด้านมือซ้ายเนี่ยจะจับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเอาไว้อยู่ ส่วนด้านขวามือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับรูปสี่เหลี่ยม มีสีชมพูกับสีม่วงประกอบกันอยู่นะครับด้านขวามือ ก็ทำให้เราเห็นว่าสี่เหลี่ยมอันนี้เกิดจากด้านอะไรครับด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้าน ตรงข้ามมุมฉากนะครับสี่เหลี่ยมตัวเนี้ย ดูต่อเขาจะทำอะไรให้เราดู
Bueno, ahora, separando los trozos y reordenándolos, formamos los otros dos cuadrados, cuyas áreas es igual a la distancia del cateto sobre el que están apoyados al cuadrado. Entonces, vamos a formar los otros dos cuadrados.
เขาสร้างสี่เหลี่ยมรูปเล็กขึ้นมารูปหนึ่ง แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยม มาอีกรูปหนึ่ง
Aquí tenemos los cuadrados y comprobamos. Un cuadrado
โอ้โห
y otro cuadrado, cuyas áreas es igual a la distancia del cateto sobre el que están apoyados al cuadrado.
ก็ทำให้เราเห็นว่าสี่เหลี่ยมรูปใหญ่เมื่อกี้ฝั่งเนี้ยที่มันหายไป เขาเอามา แตกเป็นรูปสี่เหลี่ยมสองรูปก็คือรูป นี้สีม่วงนะครับก็เป็นด้านประกอบมุมฉากใช่ไหมแล้วก็สีชมพูเป็นด้านประกอบมุมฉากนี่คือโมเดลที่ทำจากกระดาษนะครับ ก็ถ้าเกิดนักเรียน อยู่ที่บ้านนะครับว่างๆอยากจะมีโมเดลเป็นของตัวเองก็ลองทำดูแล้วกันอาจจะไม่ใช่โมเดลที่เหมือนเขาหรือเป็นโมเดลที่เกิดจากจินตนาการของเราเราก็ลองทำมาให้เพื่อนๆ ได้ชมนะครับแล้วก็อัพลง YouTube ลง Facebook เอาไว้ดูก็ได้ส่งให้กันดูนะครับน่าจะเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ได้ความรู้นะครับลองกลับไปทำดูนะครับถ้าเกิดมีเวลาว่างนะ นี้เรามาเข้าเนื้อหากันต่อแล้วกันนะครับเข้าเนื้อหากันต่อ โอเคโมเดลจบไปแล้ว คราวนี้อยากให้นักเรียน ดู สไลด์นี้ให้ดีนะครับแล้วก็ จำให้ได้แล้วกัน ว่า สามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นสามเหลี่ยม ซ้ายสามเหลี่ยมขวาที่มีขนาดเท่ากัน แต่กำหนด มาต่างกันนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยกำหนดด้านมาให้คือด้าน A นะครับด้าน B ด้าน C เขาจะเขียนด้วยตัวพิมพ์เล็กจำไว้นะเขาจะเขียนด้วยตัวพิมพ์เล็กส่วนฝั่งขวามือนั้นกำหนดมุมมาให้นะครับก็คือมุม A มุม B มุม C ก็อย่างที่บอกว่าเขาจะเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่อีกครั้งนะครับซ้ายมือเป็นด้านกำหนดด้วยตัวพิมพ์เล็กส่วนขวามือเป็นมุม กำหนดตัวนี้จะเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรที่ได้มันก็จะต่างกัน มาดูซ้ายมือก่อน ให้ด้านมาใช่ไหมฮะด้าน A ด้าน B ด้าน C เพราะฉะนั้นสูตรที่ได้เป็นอย่างนี้ครับนักเรียนก็คือ A ยกกำลังสอง มองเห็น สีแดงตัวนี้ไหม บวกกับ B ยกกำลังสองเท่ากับ C ยกกำลังสองเขียนกลับกันได้ไหมเป็น C ยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองบวกกับ B ยกกำลังสอง นะครับ นี่คือแบบที่เขากำหนดด้านมาให้ ไปกำหนดมุมมาให้นะครับอันนี้เป็นมุม A มุม B มุม C เพราะฉะนั้นสูตรที่ได้เราก็ต้องดูให้เป็นว่า นี้ด้านเนี้ย เรียกว่าด้าน AB เขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้ด้านอะไรด้าน BC อันนี้ด้าน AC นะครับอีกครั้งนะฮะอันนี้ด้าน AB ส่วนเนี้ย ด้าน BC ส่วนตัวนี้ด้าน AC นะครับ สูตรก็จะเป็น AB ยกกำลังสอง บวกกับ BC ยกกำลังสองตามได้เลยนะครับพูดที่บ้านได้เลยนะครับ เท่ากับ AC ยกกำลังสองเห็นกลับกันได้ไหมเป็น AC ยกกำลังสองเท่ากับ AB ยกกำลังสองบวกกับ BC ยกกำลังสองนะครับ มีเด็กๆนักเรียนหลายๆคนถามว่า ตรงเนี้ยด้าน AB เนี่ยคุณครู ต้องเขียน AB อย่างเดียวเลยเหรอเขียน BA ได้ไหม ตอบให้เลยตรงนี้นะครับว่าเขียนได้เราจะเขียนว่า AB หรือ BA ก็ได้นะครับเพราะว่า มันแล้วแต่คุณจะมองจากล่างไปบนหรือบนไปล่างแล้วแต่นะครับได้อันนี้ก็อ่านว่า BC หรือ CB ก็ได้นะครับ อย่างข้อนี้นะครับมาตอบคำถามซิว่า ข้อใดต่อไปนี้คือสูตรพีทาโกรัสที่ถูกต้อง ข้อใดครับข้อใดต่อไปนี้คือสูตรพีทาโกรัสที่ถูกต้อง เฉลยนะ ตอบ C นะครับ คอควายโทษทีอยู่ต่างประเทศมานานนะครับ ก็ตอบคอควายนะครับข้อที่2นะครับข้อต่อไปเป็นรูปเดิมเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปเดิมมี C มี3มี4เหมือนเดิม แต่ว่า เราจะ มีช้อยให้เลือกที่ต่างไปจากเดิม ภาพข้อใดต่อไปนี้คือสูตรพีทาโกรัสที่ถูกต้องนะครับ อันไหนเอ่ย เฉลยนะครับตอบ งองูนะครับ คือเอา c ขึ้นก่อนแล้วก็เท่ากับ3ยกกำลัง2บวกกับ4ยกกำลัง2นะครับ ไปอันนี้ เดี๋ยวค่อย capture นะครับดูไปก่อนแล้ว capture ลงไว้ดูนะครับไว้ทบทวน นี้กำหนดด้านมาให้ใช่ไหมอันนี้ด้าน x อันนี้ด้าน y อันนี้ด้าน z นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรก็ต้องเขียนยังไงบอกครูซิ x ยกกำลังสอง บวกกับ y ยกกำลังสองเท่ากับ z ยกกำลังสองนะครับเขียนสลับฝั่งได้ไหมได้นะครับเร็วเลยแล้วกันเห็นไหมครับ รูปนี้ capture ไว้นะครับมีสมาร์ทโฟนก็ capture เอาไว้มีคอมพิวเตอร์ก็กด print screen ทิ้งเอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยดูแล้ว capture ไม่เป็น มีคอมพิวเตอร์ print screen ไม่เป็นก็วาดภาพเอาไว้หรือถ้าเกิดใครมั่นใจว่า สมองของเรานี่แหละ memory ได้ดีที่สุดเราก็ จำเอาก็ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่การจำที่ดีที่สุดก็คือพื้นที่ของสมองนะครับมันดีกว่าทุกอย่างอยู่แล้วใช้สมองจำเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ พื้นที่การจำนะที่ดีที่สุดก็คือสมองคนนี่แหละ ส่วนพื้นที่การจดที่ดีที่สุดก็คือ หัวใจนะครับพื้นที่การจดก็คือจดที่หัวใจจดเท่าไหร่นานแค่ไหนก็ไม่มีทางลืมโอ้โห ไปเรื่อยต่อไปนะอันนี้กำหนดมุมมาให้นะครับกำหนดมุมมาให้ มุม C มุม F มุม K นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรได้ก็จะเขียนในแบบหนึ่งเขียนแบบนี้ อันนี้ด้านอะไรฮะ ด้าน FK หรือด้าน KF แล้วก็ยกกำลังสองด้วย บวกกับด้านอะไรครับ C หรือ CF ก็ได้ยกกำลังสองเท่ากับด้านอะไรฮะด้านที่ยาวที่สุดด้านไหน ด้าน CK หรือ KC ยกกำลังสอง เขียน จาก KC มาก่อนได้ไหม ได้ไหมครับได้ KC ยกกำลังสองเท่ากับ KF ยกกำลังสองบวก C ยกกำลังสองนะ โอเค ภาพต่อไป อันนี้เป็น แต่ภาพนี้เป็นต้นไปแล้วกันนะเริ่มมีตัวเลขเข้ามา แทนที่ละนะครับเพราะว่าโจทย์ที่เราจะเจอตั้งแต่คาบที่3ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย จะเริ่มมีตัวเลขแล้วนะครับจะเป็นตัวเลขถ้าไม่มีตัวเลขมันคำนวณไม่ได้นะครับแต่คาบนี้จะยังไม่มีคำนวณแต่ให้เราเข้าใจสูตรก่อนครับดูสูตรแล้วให้เราตอบได้ทันทีก่อน แล้วคาบต่อไปเราจะคำนวณกันนะครับ ด้านนี้ยาว5ด้านนี้ยาว12และด้านนี้ m นะครับ5 12 m มาเขียนสูตรให้หน่อย5ยกกำลัง2บวกกับอะไรครับ บวกกับ12ใช่ไหมดูให้ทันนะครับ แล้วก็เท่ากับด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้าน m ยกกำลัง2เขียนฝั่งได้ไหม m ขึ้นก่อน m ยกกำลัง2เท่ากับ5ยกกำลัง2บวกกับ12ยกกำลัง2และให้นักเรียนจำเอาไว้เลยว่าถ้ามีตัวแปรขึ้นมาเมื่อไหร่เห็นไหมมีตัวแปร m 1ตัวอีก2ตัวเป็นตัวเลข มี3ด้านมีตัวแปร1ตัวโจทย์ก็จะให้เราหาตัวแปรตัวนั้นแหละก็คือตัว m ลองอ่านตามนะครับ โจทย์จะให้เรา หาค่าความยาวของด้าน m นะครับเป็น m เห็นไหม นะครับ capture ไว้นะครับหรือไม่ก็ print screen เอาไว้ ไปรูปนี้60 x แล้วก็61บอกสูตรสิ ยกกำลัง2บวกกับ60ยกกำลัง2เท่ากับ61ยกกำลัง2 เห็นสลับได้ไหม61ยกกำลังสองเท่ากับ x ยกกำลังสองบวก60ยกกำลังสอง ตอบให้หน่อยว่าข้อนี้โจทย์ต้องการให้เราหาค่าตัวแปรตัวไหน ถูกต้องนะครับก็คือโจทย์ต้องการให้เราหาความยาวด้าน x นะครับ รูปต่อไป ให้ มุมมานะฮะมุม x มุม y แล้วก็มุม z นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรก็จะเป็น x y ยกกำลังสอง บวกกับ yz ยกกำลังสอง แล้วก็เท่ากับอะไรครับเท่ากับด้านนี้ก็เป็น xz ยกกำลังสองเห็นสลับได้ไหม xz ยกกำลังสองเท่ากับ xy ยกกำลังสองบวกกับ yz ยกกำลังสอง ยังไม่จบคราวนี้เดี๋ยวครูจะเพิ่ม ความยากขึ้นมานิดนึง ถ้าเกิดเขากำหนดเพิ่มนะครับกำหนดเพิ่มว่าตรงนี้ yz เนี่ยให้ยาว20 xy ให้ยาว21เพราะฉะนั้นถามหน่อยว่า โจทย์ต้องการให้เราหาความยาวของด้านไหน เขาให้มาแล้วนะ xz ไอ้ yz นะครับ20 xy 21หาด้านไหน ก็หาด้านที่เหลือคือด้านอะไรด้าน xz นะครับนี่ด้าน xz capture ไว้นะครับ capture แล้วก็ print screen เอาไว้หรือไม่ก็จดลงสมุดหรือไม่ก็จำเอาก็ได้นะครับ ต่อไปนะ รูปต่อไปจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ กำหนดมุมมาให้เหมือนเดิมอันนี้มุม A มุม B มุม C นะครับตัวเลข AB ยกกำลังสอง บวกกับ BC ยกกำลังสองเท่ากับอะไรครับเท่ากับ AC ยกกำลังสองเขียนกลับได้ไหม AC ยกกำลังสองเท่ากับ AB ยกกำลังสองบวก BC ยกกำลังสอง ยังไม่พอนะครับเราเติมตัวเลขให้ด้วย ถ้าด้านนี้ยาว 0.3 อันนี้ 0.4 จริงๆก็ อย่าไปซีเรียสกับความยาวนะฮะ ตรงนี้มันยาวกว่าน่าจะเป็น 0.4 แต่ว่าโอเคถามหน่อยว่าโจทย์ต้องการให้เราหาด้านไหน ด้านที่เหลือครับด้านไหน โอเคโจทย์ต้องการให้เราหาด้านที่เหลือคือด้าน AC เห็นไหมนี่ครับ นี่แหละ แล้วคาบต่อไปเราก็จะมาคำนวณว่าเฮ้ย AC มันหายังไงนะครับตอนนี้เราเขียนสูตรอย่างเดียวก่อนนะครับแล้วคาบที่3ที่4ที่5เราก็จะคำนวณละหา AC ด้วยสูตรพีทาโกรัสนะครับ ไปมา test กันมาสอบกันนะครับ เป็นการสอบทดลองสอบนะครับไม่ได้สอบเก็บคะแนนจริงนะ ก็ลองดูว่าเราจะทำกันได้ไหม มีตัวอย่างให้ดู นี่คือ6ข้อนี้จะให้ทำส่งเหมือนเดิมนะครับทำส่งเข้ามาในช่องแชทส่วนตัวหรือไม่ก็ส่งมาทางช่องคอมเมนต์ก็ได้นะครับแล้วครูจะตอบไปนะครับอย่างคาบที่1ก็มีคนส่งมาแล้วตอนนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับตั้งแต่หัวค่ำมาถึงตอนนี้วันนี้ก็คือประมาณ สัก 70-80 คนแล้วก็ตอบไปเกือบหมดแล้วนะครับบางคนก็ถูกทุกข้อบางคนก็ยังถูกไม่หมดก็ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้นะครับถือว่าพวกเราแค่ตั้งใจส่งตั้งใจทำก็ถือว่า ประสบความสำเร็จไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ยังถูกไม่หมดไม่เป็นไรแต่วันนี้ลองสู้อีกสักตั้งหนึ่งลองทำให้ถูกนะครับ มีทั้งหมด6ข้อด้วยกันนะครับข้อ1ถึงข้อที่6เดี๋ยวครูจะทำข้อที่1ให้ดูก่อนนะครับข้อ1คือข้อนี้นะครับ ข้อที่1ข้อที่1คือข้อนี้ใช่ไหมตัวนี้เนาะ กำหนด ด้านมาให้นะฮะมีด้าน D ด้าน E ด้าน F เราก็เขียนเป็นคำตอบมาเลยอย่างนี้นี่ E กำลัง2บวก F กำลัง2เท่ากับ D ยกกำลัง2แล้วก็เขียนกลับ ง่ายไหมครับ แค่นี้เองนะครับเขียนไปแล้วกลับ นี่คือข้อที่1ย้ำนะครับต้องใส่กำลัง2ทุกครั้งเพราะว่ามันเป็นพื้นที่นะครับ E ก็เป็น E กำลัง2เพราะเป็นพื้นที่ของด้าน E F ก็เป็น F ยกกำลัง2เพราะเป็นพื้นที่ของด้าน F D ก็เป็น D ยกกำลัง2เพราะเป็นพื้นที่ของด้าน D นะครับเสร็จแล้วด้านที่ยาวที่สุดใช่ไหมตัว D นะจะอยู่ตัวเดียว ส่วนด้านประกอบมุมฉากก็คือ E กับ F เขาจะอยู่ด้วยกันเครื่องหมายตรงนี้ย้ำนะครับเป็นเครื่องหมายบวก ที่เพื่อนบางคนส่งมาตรงนี้บางทีเป็นเครื่องหมายลบมันไม่ใช่นะเป็นเครื่องหมายบวกนะลูกนะโอเคนะครับส่วนตัวนี้เป็นเท่ากับนะครับ โอเคนะ ต่อไปนะครับ ข้อที่2คือข้อนี้ ข้อที่2นะครับ ก็กำหนดด้านมาให้มีด้าน x ด้าน y ด้าน z ก่อนอื่นดูก่อนนะครับว่าด้านไหนเป็นด้านที่ยาวที่สุดด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก ตรงข้ามมุมฉากส่วนด้านที่อยู่ติดกับมุมฉากเขาเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากอันนี้ y นะครับเป็นด้านประกอบ z ก็เป็นด้านประกอบ x จึงยาวสุดสูตรมาสูตรว่าไง เป็น y ยกกำลัง2บวก z ยกกำลัง2เท่ากับ x ยกกำลัง2เขียนกลับได้ไหม เขียนกลับบอกให้คุณชื่นใจหน่อยเขียนว่าไงครับ x ยกกำลัง2เท่ากับ y ยกกำลัง2บวก z ยกกำลัง2นะครับ ง่ายๆแค่นี้ นี่ไงหมดมีกี่ข้อนะ6ข้อเฉลยมาแล้วกี่ข้อครับ เฉลยมาแล้ว2ข้อเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องทำข้อ1ข้อ2ส่งนะครับเราทำข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6แล้วเขียนให้ด้วยนะครับว่าเป็นโจทย์เป็นการบ้านของพีทาโกรัสคาบที่2ย้ำนะครับเขียนให้ด้วยว่าเป็นการบ้านพีทาโกรัสคาบที่2เขียนชื่อนะครับเขียนชื่อนามสกุลมาด้วยนะครับในสมุดแล้วก็ถ่ายส่งมาให้ ไม่ต้องเขียนทับก็ได้หรือจะเขียนทับบอกก็ได้หรือถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่โรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิต เราก็ไม่ต้องเขียนชื่อจริงนามสกุลจริงมาก็ได้อาจจะเขียนชื่อเล่นมานะครับก็จะได้รู้จักกันนะครับจะได้ติดต่อกันส่งมาทางช่องแชท แล้วก็อาจจะเป็นเพื่อนใน Facebook หรือไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับก็ส่งมาก่อนส่งภาพมาวิธีการค้นหาชื่อครูง่ายมากก็ search คำว่าอภิชัย พุทธรักษานะครับก็จะเจอเฟซแล้วก็ส่งข้อความมาได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นจบ คาบที่2นะครับก็มีแค่นี้คาบที่2วันนี้ก็สรุปให้ฟังนะครับเรามีการ ทดลอง ดูโมเดลนะครับเรามาดูโมเดลกันทั้งหมด4ตัวเราลองมาเขียนสูตร ที่มีตัวเลขปนมาด้วยนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็อย่าลืม ดูแลความสะอาดของมือนะครับใส่แมสนะครับอยู่ห่างกัน2เมตรแล้วก็ อยากให้ดีก็เราอาจจะต้อง ดูแลความสะอาดของร่างกายด้วยบ้วนปากกินอาหารเสร็จบ้วนปากน้ำเกลือแปรงฟันเพราะว่าพวกนี้แบคทีเรียไวรัสเนี่ยมันจะอยู่กับเราได้ไม่นานถ้าเราดูแลสุขภาพ ช่องปากนะครับ แล้วก็อย่าไปสัมผัสหน้านะครับมีอะไรที่รัฐบาลมีคุณหมอเตือนไว้ก็ทำให้ครบนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องออกกำลังกายนะให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรงเอาไว้นะครับพบกันคาบที่3ในวันพรุ่งนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูด้วยแล้วกันนะครับในการที่จะสอนออนไลน์นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย